คำเตือน วิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำจากท่านผู้ใหญ่นะครับ วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ดูแล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับนะครับท่านผู้ชม
เออ ไปทำอะไรให้สุด ผู้สาวอ่ะ ผู้สาวอ่ะ โอ้ ทุกทุกคนครับคือแบบผมไม่นอนมาประมาณสามวันแล้วครับทุกคน ผมมีเรื่องจะสารภาพกับคนดูนะครับ ผมแบบ ติดยาแบบติดยามานานแล้วครับทุกคน มันอยู่ผมอยู่เฉยๆวันนี้ผมแบบอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วครับทุกคน เนี่ยคือ ฮะคือ
ไม่ได้
โอเคครับทุกคนก็ สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนผมก็ได้โพสต์ลงไปใน YouTube บอกว่าอยากให้ผมแบบทำคลิปอะไรนะครับก็มีแบบคนดูอะมาเม้นแบบว่าบอกว่า อยากให้พี่เอ็กซ์แกล้งแบบติดยาแบบติดยานะครับทุกคนผมก็เลยแบบไปเขียนอันเนี้ยเขียนมาแล้วก็ทำแบบแต่งแต่งแต่งหน้ามันเซ็กซี่นะครับทุกคนรอแจนเข้ามาเท่านั้นแหละผมก็จะทำแบบ แบบติดยาแบบแบบเป็นไงอะ ผมก็แบบรุนแรงรุนแรงหน่อยนะครับแบบติดยาแบบหิวอะหิวยาแบบไปขอเงินกับแจนนะครับทุกคนแบบขอไปซื้อยาอะไรแบบนี้นะครับทุกคนคลิปนี้นะครับ อย่าดราม่านะครับทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนอย่าไปดราม่าอะไรมันมาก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 มายเลยนะครับทุกคนทำเพื่อความสนุกจำแบบเล่นๆนะครับอย่าไปแบบจริงจังแบบไอเด็กเด็กเด็กดูเขาให้ทำตามโอ้ยอันนี้อันนี้ก็ไม่รู้อะไรนะครับก็โลกสวยก็ไปไป เออทำให้คนดูบันเทิงให้ผ่อนคลายไม่ให้มาซีเรียสนะครับแบบขำๆอะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคน แต่ว่าก็เหมือนอยู่เนาะเหมือนปะเหมือนเนาะ
คือคือคือ
แต่ชีวิตจริงก็คือเลย
ใช่ไหม อยากชอบจริง
มึงอ่ะมึงกับเดฟเดฟซอยกูเขาเอาไปตั้งกล้องไว้ว่าไม่มึงเป็นอีหยังสินะแบบว่าย่ำย่ำแจมมากมึงกับแบบมึงกับเซลซอยกูอะไรวะ
ได้ได้ได้
เออเออ โอเคครับก็ไปรอดูตอนแจนมาเลยเพราะว่าตอนนี้แจนไปข้างนอกครับยังไม่กลับมาเดี๋ยวเราจะไปหาที่ตั้งกล้องไว้นะครับทุกคนไป มันดีด้วยมันดีกู
จดจำ
อ๋อ
มันเป็นหยังอีก ฮะ เป็นหยัง
ฮะ
มึงเป็นหยัง
เฮ้ยมันนะ
มันเป็นหยังไงอ้าย ฮะ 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 มึงเป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยัง เอาไม่เป็นหยังเนี่ยอ้ายมึงไปเฮ็ดหยังมา
กูไปนอนมาสามมื้อนะ
คือบ่นอน
ฮะ
มึงเห็นอย่างไร
นอน มึงไปเฮ็ดหยังมา
นอนบ่หลับวะเธอ
เป็นหยังคือนอนบ่หลับ
ฮะ
ฮะ มึงดีดบ่ ไปเฮ็ดหยังมา ว่ากูอยู่ไหนวะกูซ้อมไปเลยนั่งกอดเขา ไปเฮ็ดหยังมา
ขอบตามันก็ดำเลย
นอนนี่แหม่ อิหยังนี่ หึ
ฮะ
ตอบ
บอกว่าได้ปากมันบอกว่าได้
เข้าไปหาหมอปะ
บ่บ่ไปหาหมอหยังนี่
ไปหาตำรวจก็ได้ตอนละ
บ่
เอามึงเป็นหยังบอกมาไปเห็นหยังมาคือสินอนบ่หลับ ฮะ
อืม
มันคือสินอนบ่หลับ
เขาของเงินให้เธอบ่ไหวแล้ว
ขอเงินอีหยัง
มาสองร้อย
ขอเงินอีหยังสองร้อย
เอาจริงจังจริงจังมาขอขอสองขอยืมก่อนสองร้อยมา
สองร้อยค่าอีหยัง
เร็วขอยืมขอยืมขอยืมไปซื้อเอ็มร้อย
ค่าหยัง เอ็มร้อยหยัง
อืม
เอ็มร้อยมันขวดละสิบบาทนึง
เร็วเร็วเธอ
เป็นหยัง
ขอยืมเงินให้สองร้อยไว้ดี
ยืมเงินแค่หยังสองร้อย
เออเร็วเร็ว
เอากระเป๋ามา
ขอยืมเนี่ยสองร้อยเร็วเร็ว
ยืมอีหยังสองร้อย
เร็วเร็ว
ค่าหยัง
ยืมก็ซื้อเร็ว
อย่ามาเฮ็ดกูแห้งๆกูถามว่าค่าอีหยัง
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
สองร้อยอีหยังค่าเอ็มร้อยมันขวดละสิบบาทในตู้เย็นก็มี
ยืมไม่ยืมเธอเธอ
บัว
จริงจัง
บัว
เดี๋ยวจะเอาขึ้น
บัวกูถามว่ามึงเป็นหยังมึงตอบมาก่อนกูจังสิเอาให้
บ่เป็นหยัง
เออบ่เป็นหยังก็บ่ต้องเอา
บ่ได้นอนสองมื้อ
เออก็บ่ต้องเอาแล้วแต่
เสียมามามา
บัว
มันเหยียบไปเอาของ
เอาของหยัง
เธอ
เอาของหยัง
ของหยัง
ของหยังล่ะ
บ่
ของหยังล่ะ
บ่ได้เอาหยังนะ
เอาหยัง
บ่ได้เอาหยังมา
ไอ้ไอ้มันเฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ถามมันเอาที่ละ
เอาซื้ออยู่สองคนที่กูย่างเข้ามากูเห็นซื้ออยู่สองคนนี่
เออขอยืมหนึ่งสองร้อย
ซื้อเฮ็ดหยัง เอามันคือตาดำแท้ไอ้คือว่าเห็นเป็นหยัง
ไอ้เห็นออกมาจาก อยู่เทิงห้องหัน
เออขอยืมหนึ่งสองร้อย
บอกมา
เขายืมสองร้อยเขาจะไปหาซื้อน้ำกินเขาหิวเขา
จะไปซื้อให้ก็ได้สิกินหยัง
โอ้ย
โอ้ย
ยืมนะสามีว่าได้บ่
บ่ได้
ไอ้มากูยืมสองร้อยเถอะ
อย่าเอาให้มันได้ไอ้
ไม่สอง
ไอ้ไอ้ก็บ่มีคือกันไอ้ก็ยืมกูคือกัน
เธอ
อีหยัง
โอ้ย
มึงเหี่ยวไปหยังมึงเหี่ยวไปหยัง
เอามาสองร้อย
นอนถามมันมึงจะเอาไปหยัง
โอ้ยมาเถอะ
เบา
ยืมนี่เดี๋ยวขึ้นดอก
ยืมไปเฮ็ดหยังล่ะ
มืออื่นเสียวขึ้นดอกยืมก็ได้
ยืมไปเฮ็ดหยังบ่จะอยากรู้แค่ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังสองร้อย
เดี๋ยวไปกินเขา
กินข้าวจะไปซื้อให้ก็ได้ยังว่าอยู่
เอาจะไปซื้อเองที่เอาไปกินหรือซื้อกาแฟพร้อม
จะไปซื้อให้ก็ได้กาแฟในตู้เย็นก็มี
อ๋อ
ข้าวก็คือกินวังใด
ไม่ เอากูอยากกูอยากเขาอ่ะ
เอาไปหยังสิเอาไปหยัง
กูยืมนี่ยืมเนี่ยบอกดี
ยืมหยังเอกกูก็บ่มีคือกัน
มึงที่ให้พี่ดีมึงวะ
บ่ให้
กูบอกว่ากูกูเอาแล้วกูฮะกูยืมเนี่ยได้ว่าทำนี่นะ
เออ โอ้ย
ฮะกูขามึงเนี่ย
อีหยังนะ ขาแม่มึงขากูมึงขากู
กูขอไว้จัง
เอาเลยเอาเลย อืม ซื้อว่ากันเฮ็ดหยังเอา
เอาเลยเอาเลย
มึงว่ากันเฮ็ดหยังนี่
เดี๋ยวกูก่อน
ฮะ
โอเคครับทุกคน
แจนบ่อยากมาแจน
เออ
ไม่อยากแล้ว
ฮะไม่อยากวะ
อยากเฮ็ดหยังน้ำบานกูไล่แต่เป็นสิ
ถือดิ ไม่อยากเลยบอกเขาอุตส่าห์เป็นแบบหลอกแบบ
อย่างเนี่ย โอ้ยหนี
ขังนะเดี๋ยวเขาขังไงแบบเขาขัง
กูเจ๊ ขังเหี้ยยังล่ะ โอ้ย
โอเคครับทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
เหี้ย
subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับไว้ถ้า
มึงไปเฮ็ดหยังก็ตามมา
นะอีเชียนตาเกณฑ์ขี้แก่งเธอขี้แก่งติดยาคือ
โอ้ยบ่เขียนก็คือสิ
ชีวิตจริงอ่ะคือที่สุดแหละบ่เขียนอ่ะคือแหละโอเคครับทุกคนยังไงก็
หน้ากับวีเชฟหมดแล้ว เห็นว่าจะจะอ่านแล้ว โอ้
โอเคครับทุกคนถ้าคนท่านนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน
บาย